อากาศในลำปางยามค่ำคืนมักจะเย็นกว่าที่คิดเสมอ โดยเฉพาะเมื่อเราห่างจากแสงสีของตัวเมืองออกไปสู่ชนบทที่เงียบสงัด คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดสนิท เมฆครึ้มบดบังดวงจันทร์และดวงดาวจนมองไม่เห็นแม้แต่แสงริบหรี่ ถนนลูกรังที่เรากำลังแล่นไปนั้น มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถของเราเท่านั้นที่สาดส่องนำทาง ต้นเป็นคนขับ รถกระบะเก่าๆของเขาโยกไปมาตามสภาพถนนที่ขรุขระ ราวกับจะพังได้ทุกเมื่อ ผมนั่งข้างคนขับ ส่วนแก้วกับเต้ยนั่งเบาะหลัง ทั้งสี่คนเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และเป็นกลุ่มที่ชอบเรื่องท้าทาย เรื่องแปลกๆเสมอ ต้นเป็นคนเสนอไอเดียนี้ขึ้นมาเมื่อตอนที่เรากำลังนั่งคุยกันเรื่องผีๆสางๆในร้านกาแฟยามบ่าย เขายิ้มกว้าง บอกว่าเจอข้อมูลเกี่ยวกับเหมืองถ่านหินร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากลำปางนัก เป็นเหมืองเก่าแก่ที่ปิดตัวลงไปหลายสิบปีแล้ว และมีเรื่องเล่าลือกันว่ามีคนตายในนั้นหลายคน ระหว่างเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ เสียงร่ำลือถึงวิญญาณคนงานเหมืองที่ยังคงวนเวียนอยู่ในความมืดมิด ต้นบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้พิสูจน์เรื่องพวกนี้กันเสียที ผมเองก็ไม่เคยปฏิเสธเรื่องการผจญภัย แต่ลึกๆในใจก็รู้สึกหวั่นใจอยู่บ้าง แก้วซึ่งปกติเป็นคนมีเหตุผลที่สุดในกลุ่ม พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหมืองแห่งนั้น เธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลือ แต่มันเคยมีข่าวลงหนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นจริงๆ เรื่องอุบัติเหตุเหมืองถล่มครั้งใหญ่ มีคนงานเสียชีวิตและติดอยู่ข้างในหลายสิบชีวิต และศพก็ไม่สามารถนำออกมาได้ทั้งหมด เพราะความอันตรายของการกู้ภัย เธอบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกที่เราจะเข้าไปเล่นสนุกกัน แต่ต้นหัวเราะพยักหน้าบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ เต้ยซึ่งเป็นคนขวัญอ่อนที่สุดในกลุ่ม เอาแต่เงียบ ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นอะไรออกมา ได้แต่พยักหน้าตามเพื่อนๆไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ รถของเราจอดอยู่ตรงปากทางเข้าเหมืองร้าง ตอนที่ต้นดับเครื่องยนต์ ความมืดมิดและเงียบสงัดเข้าปกคลุมทันที มีเพียงเสียงจักจั่นและเรไรที่ร้องระงมในป่ารอบข้าง ต้นจุดไฟฉายคาดหัวของเราทุกคน แล้วเดินนำไปก่อน แสงไฟฉายสี่ดวงสาดส่องไปข้างหน้า เผยให้เห็นโครงสร้างไม้เก่าๆที่พังทลายอยู่ตรงทางเข้า อุโมงค์ทางเข้าเหมืองเป็นปากปล่องขนาดใหญ่ที่มืดมิด ราวกับเป็นช่องทางสู่ห้วงลึกของโลก อากาศรอบๆนั้นเริ่มเย็นเยือกขึ้นมาอย่างประหลาด ทั้งที่เรายังไม่ได้ก้าวเท้าเข้าไปข้างในเลยด้วยซ้ำ ผมรู้สึกได้ถึงกลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นดินและแร่ธาตุบางอย่างที่ลอยมาตามลม มันเป็นกลิ่นที่บอกเล่าเรื่องราวของกาลเวลาและความร่วงโรยได้อย่างดี ต้นหยิบหน้ากากอนามัยขึ้นมาใส่ แล้วหันมาบอกให้พวกเราใส่ตาม เขาบอกว่าอาจจะมีฝุ่นเยอะ และก็อาจจะมีอะไรที่พวกเราไม่ควรมองเห็นได้ เต้ยตัวสั่นเล็กน้อยตอนที่ใส่หน้ากาก ผมเห็นแววตาของเขาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าปิดปาก มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เราเดินเข้าไปในอุโมงค์ด้วยความระมัดระวัง ทุกย่างก้าวของเราสะท้อนก้องไปในความมืด เสียงฝีเท้าของเราดังชัดเจนในความเงียบสงัด ราวกับว่าอุโมงค์แห่งนี้ต้องการจะบันทึกทุกเสียงที่ผ่านเข้ามา ผนังอุโมงค์ถูกค้ำยันด้วยไม้ซุงขนาดใหญ่ที่ผุพังตามกาลเวลา บางส่วนหักโค่นลงมาขวางทางเดิน ทำให้เราต้องปีนป่ายผ่านไปอย่างทุลักทุเล ไฟฉายของเราส่องกระทบกับหยดน้ำที่เกาะอยู่ตามผนัง บางหยดตกลงพื้น ทำให้เกิดเสียงเล็กๆที่ฟังดูน่าขนลุก แก้วซึ่งปกติเป็นคนช่างพูด กลับเงียบผิดปกติ เธอเดินอยู่ข้างผม คอยใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆอย่างไม่หยุดหย่อน ราวกับว่าเธอกำลังมองหาอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืด ต้นยังคงเดินหน้าอย่างไม่ยี่หระ เขาดูจะสนุกสนานกับการผจญภัยครั้งนี้เสียเหลือเกิน เต้ยเดินรั้งท้ายที่สุด คอยหันกลับไปมองทางด้านหลังอยู่เป็นระยะระยะ ผมรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามาจากด้านหลังของเรา ทั้งที่เราอยู่ลึกเข้ามาในอุโมงค์แล้ว และไม่ควรจะมีลมพัดเข้ามาได้เลย มันเป็นลมเย็นที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ อุโมงค์เริ่มแตกแขนงออกเป็นทางเล็กทางน้อย ต้นหยุดเดินแล้วใช้แผนที่เก่าๆที่เขาหามาได้จากอินเทอร์เน็ต พยายามเทียบกับสภาพจริง แก้วฉายไฟไปที่ผนังดิน เผยให้เห็นร่องรอยการขุดเจาะที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เธอบอกว่านี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของคนงานเหมือง แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตายและความเงียบงัน เสียงหยดน้ำจากเพดานเริ่มถี่ขึ้น และผมรู้สึกได้ถึงกลิ่นอับที่แรงขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟฉายของต้นเริ่มกระพริบอย่างไม่มีสาเหตุ ทั้งที่เขาเพิ่งเปลี่ยนถ่านมาใหม่เอี่ยมเมื่อตอนเย็น เขาพยายามเคาะไฟฉายเบาๆ แต่มันก็ยังคงกระพริบอยู่เป็นระยะระยะ ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังรบกวนคลื่นพลังงานอยู่ ทันใดนั้น ผมรู้สึกได้ถึงแรงกดดันบางอย่างที่แผ่ออกมาจากความมืดเบื้องหน้า
มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองมาที่เราจากในเงามืด ต้นบอกว่าเราควรจะลองไปทางนี้ มันดูเหมือนจะเป็นทางที่ตรงไปสู่ใจกลางเหมือง แก้วพยักหน้า เห็นด้วยว่าทางนี้ดูเหมือนจะเป็นทางที่คนงานใช้บ่อยที่สุด เตยยังคงเงียบงัน แต่ผมเห็นเขาค่อยๆกำมือเข้าหากันแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เราเดินตามต้นไปตามทางแยกนั้น ความกว้างของอุโมงค์เริ่มลดลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงทางเดินแคบๆ ที่เราต้องเดินเรียงเดี่ยวเข้าไป อากาศภายในอุโมงค์ยิ่งเย็นเยือกมากขึ้นไปอีก ราวกับมีใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ ผมเริ่มรู้สึกได้ถึงเสียงแผ่วๆที่ลอยมาจากด้านหน้า มันเป็นเสียงคล้ายการถอนหายใจที่ยาวนาน หรือบางทีอาจจะเป็นแค่เสียงลมที่พัดผ่านรอยร้าวของอุโมงค์ แต่เสียงนั้นกลับฟังดูเศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความปวดร้าวอย่างประหลาด ไฟฉายของผมก็เริ่มกระพริบตามไปอีกดวง ตอนนี้เหลือเพียงไฟฉายของแก้วเท่านั้นที่ยังคงส่องแสงได้นิ่งสนิท เธอหันมามองผมด้วยแววตาที่เริ่มแสดงความกังวลออกมาเล็กน้อย เธออาจจะพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายเรื่องนี้ แต่ผมรู้ว่าลึกๆแล้ว เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่สามารถอธิบายได้นี้เช่นกัน ต้นยังคงเดินนำหน้า แต่จังหวะการเดินของเขาเริ่มช้าลง เขาไม่ได้ยิ้มหรือหัวเราะเหมือนตอนแรกๆ แสงไฟฉายที่กระพริบของเขาส่องกระทบกับสิ่งของบางอย่างที่วางอยู่กลางทางเดิน มันเป็นหมวกนิรภัยสำหรับคนงานเหมืองเก่าๆ ที่ขึ้นสนิมจนเป็นสีส้มแดง และข้างๆกันนั้นคือพลั่วขนาดเล็กที่ถูกทิ้งไว้ หมวกนั้นคว่ำอยู่บนพื้น แต่พลั่วนั้นกลับตั้งตรงอย่างประหลาด ราวกับว่าเพิ่งถูกวางลงไปเมื่อครู่ ทั้งที่มันน่าจะล้มลงไปแล้วด้วยน้ำหนักของมันเอง เต้ยหยุดเดินทันที เขาชี้มือไปยังเงาที่อยู่ด้านหลังหมวกนิรภัยนั้น ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไร แต่ผมเห็นเพียงแค่ความมืดมิดที่ซับซ้อนกันอยู่ตรงนั้น ต้นหันกลับมามอง แล้วบอกว่าไม่มีอะไร เราแค่คิดไปเอง แต่สีหน้าของเขาไม่ได้แสดงออกถึงความมั่นใจเหมือนคำพูด แก้วพยายามจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ผมคว้าแขนเธอไว้ ความรู้สึกไม่สบายใจมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนผมรู้สึกได้ถึงก้อนบางอย่างที่จุกอยู่ที่คอ ผมเชื่อว่าเต้ยไม่ได้คิดไปเอง และสิ่งที่เขากลัวนั้นมันกำลังอยู่ใกล้เราเข้ามาทุกที เสียงถอนหายใจนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนกว่าเดิมมาก มันไม่ได้มาจากด้านหน้า แต่มาจากรอบๆตัวเราทั้งหมด ราวกับว่ามีหลายเสียงกำลังถอนหายใจพร้อมกันอยู่ในความมืด ทันใดนั้นเอง แสงไฟฉายที่เหลืออยู่เพียงดวงเดียวของแก้วก็ดับวูบลงไปอย่างไม่เหลือเค้าว่าจะมีชีวิตชีวาอีก ตอนนี้เราทุกคนตกอยู่ในความมืดมิดสนิทที่แท้จริง มันเป็นความมืดที่ดำมิดสนิทกว่าความมืดใดๆที่ผมเคยเจอมาในชีวิต และในความมืดนั้นเอง ผมรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัวเรา ผมรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นและเยือกจนหนาวสั่นไปถึงกระดูก และได้ยินเสียงแผ่วๆที่เหมือนเสียงกระซิบ มันเป็นเสียงที่เหมือนมาจากคนหลายคน แต่กลับฟังดูไม่ชัดเจน เหมือนกำลังพูดพร้อมกัน แต่ไม่มีใครได้ยินในสิ่งที่คนอื่นกำลังพูด ผมไม่รู้ว่ามันคือภาษาอะไร แต่ผมรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและความเศร้าที่แฝงอยู่ในเสียงเหล่านั้น ออกไปซะ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของผม ไม่ใช่เสียงที่ได้ยินจากภายนอก แต่เป็นเสียงที่ดังชัดเจนในความนึกคิดของผมเอง ผมสะดุ้งสุดตัว ต้นและแก้วเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง พวกเขาพยายามจุดไฟฉายอีกครั้ง แต่ก็ไร้ผล แสงไฟฉายไม่ติดเลยแม้แต่น้อย เต้ยร้องไห้ออกมาอย่างเงียบๆ เขาไม่ได้ส่งเสียงอะไร แต่ผมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากร่างของเขาที่อยู่ด้านหลังผม
ผมได้กลิ่นสนิมที่แรงขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับกลิ่นดินและเหงื่อที่ไม่ใช่กลิ่นของพวกเรา ผมสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่ปะทะกับใบหน้า ราวกับมีบางสิ่งกำลังหายใจรดอยู่ใกล้ๆ ต้นพยายามจะใช้โทรศัพท์มือถือส่องแสง แต่หน้าจอของเขากลับดับสนิท โทรศัพท์ของแก้วและของผมเองก็เป็นเช่นเดียวกัน ราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างกำลังดูดกลืนไฟฟ้าไปจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของเรา ผมรู้สึกได้ถึงมือที่เย็นเฉียบมาสัมผัสที่ไหล่ของผม มันไม่ใช่สัมผัสที่อ่อนโยน แต่เป็นสัมผัสที่เย็นยะเยือกและหนักหน่วง ผมหันควับไปทันที แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด ต้นตะโกนบอกให้เรากลับออกไป เขาบอกว่าไม่เอาแล้ว แก้วพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เสียงสะอื้นของเต้ยดังขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มหันหลังกลับ พยายามคลำทางกลับไปยังทางเข้าที่เราเข้ามา ทุกย่างก้าวเป็นไปอย่างเชื่องช้าและเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ผมรู้สึกได้ถึงสายตาหลายคู่ที่กำลังจ้องมองเราจากในความมืด รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา และเสียงกระซิบที่ดังอื้ออึงในหัวของเราทุกคน เราเดินกลับออกมาจากอุโมงค์ด้วยความยากลำบาก ทันทีที่เราก้าวเท้าออกมาจากปากปล่องเหมือง
แสงไฟจากโทรศัพท์มือถือของเราก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์ แสงสว่างจ้าจากหน้าจอทำให้พวกเราตาพร่าไปชั่วขณะ และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเราในยามนั้น คือหมอกหนาทึบที่ปกคลุมทางเข้าเหมืองเอาไว้ หมอกสีขาวขุ่นที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือพื้นดิน ราวกับเป็นม่านกั้นระหว่างโลกของคนเป็นกับคนตาย เสียงลมที่พัดผ่านป่าดังหวีดหวิว ฟังดูเหมือนเสียงร่ำไห้ที่แผ่วเบา ผมหันกลับไปมองอุโมงค์เหมืองอีกครั้ง ปากทางเข้าที่มืดมิดนั้น ดูเหมือนกำลังจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ ผมเห็นเงาตะคุ่มๆบางอย่างที่กำลังยืนอยู่ตรงปากอุโมงค์ เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น มันเป็นเงาของคนหลายคนที่กำลังยืนรวมกันอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่เราอย่างไม่มีเสียง มันเป็นภาพที่ทำให้ผมขนหัวลุกไปจนถึงก้นบึ้งของหัวใจ พวกเราวิ่งกลับไปที่รถกระบะของต้นอย่างไม่คิดชีวิต เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเร่งออกไปจากที่นั่น โดยไม่คิดจะหันกลับไปมองอีกเลย แสงไฟหน้ารถของเราสาดส่องไปบนถนนลูกรังที่เดิมทีไม่น่ากลัวอะไร แต่ในคืนนั้นมันกลับดูเหมือนเป็นหนทางที่นำเราไปสู่ความมืดมิดอันไม่มีที่สิ้นสุด เราขับรถกลับมาถึงตัวเมืองลำปางในสภาพที่เนื้อตัวเปื้อนฝุ่นและเหงื่อไคล โดยไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลยแม้แต่คำเดียว ตลอดเส้นทางกลับบ้าน ผมเอาแต่คิดถึงภาพเงาตะคุ่มๆที่ยืนอยู่ตรงปากอุโมงค์เหมือง และเสียงกระซิบที่ดังอื้ออึงในหัวของผม มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมรู้ว่ามีบางสถานที่เราไม่ควรก้าวเข้าไปรบกวน และมีบางสิ่งเราไม่ควรรู้จัก มันเป็นความจริงที่หลอนลึกอยู่ในใจของผมไปตลอดกาลว่าใต้ผืนดินที่เมืองรถม้าอันสงบเงียบแห่งนี้ ยังมีเหมืองร้างที่ซ่อนเร้นเรื่องราวแห่งความตายและความทุกข์ทรมาน ที่ยังคงรอคอยให้ใครบางคนก้าวเข้าไปสัมผัสกับความหลอนที่ไม่มีวันสิ้นสุดของมัน